วิธีการฝึกสตินี่มีมากหลายแบบ เช่นการดูลมหายใจ หายใจเข้าก็รู้สึก หายใจออกก็รู้สึก เป็นการฝึกสติ แม้แต่เรานั่งหลับตาบริกรรมว่าพุทโธพุทโธก็เป็นการฝึกสติเหมือนกัน อาศัยคำบริกรรม หรือบางทีอาจจะใช้หลับตายุบหนอพองหนอ อันนี้ก็เป็นการฝึกสติที่อาศัยคำบริกรรม ฝึกจิตได้เหมือนกัน ซึ่งแต่ละแบบนี่ผมเคยฝึกมาทั้งนั้น แต่มา ตรงกับจริตตัวเองคือการเคลื่อนไหวเนี่ย คนสมัยนี้นี่มีความทุกข์มาก ทุกข์เพราะความคิด เราไม่ทุกข์เพราะอย่างอื่นไหม นอกจากความคิดแล้วก็ทุกข์ไม่เกิด ทุกข์เกิดเพราะความคิด ทีนี้เมื่อมีความคิดมากเนี่ย เราจะไปคิดเพื่อให้ออกจากความคิดเนี่ยมันยากมาก เราต้องมีกิจกรรมอาศัยการเคลื่อนไหวเนี่ย ปลุกสติให้มันตื่นขึ้น พอสติมันตื่นขึ้นมากๆเนี่ยความคิดมันไม่ค่อยเกิด แม้ความคิดจะเกิดมันก็เกิด อยู่ข้างนอกให้เราเห็น เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวเนี่ยสามารถทำให้สติมันตื่นได้ง่าย คนที่หลับง่ายทำอะไรก็ง่วงคอเป้าก็อ่อนเนี่ยถ้าฝึกสติแล้วเนี่ยมันช่วยได้ หลับง่วงดีกว่าฟุ้งนะ ฟุ้งซ่านวุ่นวายเนี่ยอันนี้อันตรายมาก ง่วงนอนหลับง่ายนี่ก็ยังดี ก่อนที่จะง่วงนี่อะไรเกิดขึ้นรู้ไหม ความสงบจะเกิดขึ้น พอความสงบเกิดขึ้นเดี๋ยวความง่วงมาแล้วมันเพื่อนกัน เดี๋ยวตามมาส่วนกำไรคือความขี้เกียจ มันตามมาเป็นก็เรียกกระบวนธรรม เพราะฉะนั้นมันง่วงมันหลับไม่เป็นไรเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ต้องทานยา บางคนนี่ไม่หลับต้องทานยานะ คนเราหลับง่ายโชคดีแล้ว ดีกว่าคนฟุ้งซ่าน คนฟุ้งซ่านไม่หลับเนี่ยปัญหามาก นอกจากกวนใจตัวเองแล้วอย่าไปกวนใจคนข้างๆอีก ลุกขึ้นมาคุยกันก่อน <laughs> เปิดทีวีเสียงดังรบกวนนะเพราะฉะนั้นหลับดีกว่าฟุ้ง <laughs> นั่นไม่เป็นไร การฝึกสติอย่างเงี้ยแบบมีการเคลื่อนไหวเนี่ยทำให้สติมันตื่นแล้วความหลับเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้น ผมเองเนี่ย ตอนฝึกใหม่ๆนะ คือการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวเนี่ยครูบาอาจารย์บอกว่าให้มีการเคลื่อนไหวส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ส่วนนี้พอมีการเคลื่อนไหวแล้วมีสติตามรู้ บางคนนั่งหลับตาบริกรรมแล้วมันหลับไปเนี่ย ทำอะไรก็หลับทุกที เราลองเปลี่ยนวิธีดิ เรามาทำแบบเคลื่อนไหวดูบ้าง บางทีอาจจะช่วยเราได้ เพราะว่ามันตรงกับธาตุญาณของมนุษย์มนุษย์ต้องเคลื่อนไหว ถ้านั่งนิ่งๆเนี่ย เราก็จะหลับได้ง่าย เพราะตั้งแต่เช้ายันค่ำเนี่ยเรามีการเคลื่อนไหว เวลาหลับบางทีก็เคลื่อนไหวนะ เพราะฉะนั้นตอนหลับไม่ต้องไปเกี่ยวข้องเนี่ยเวลาตื่นเนี่ยสามารถมีสติตามรู้อยู่การเคลื่อนไหวได้เลย สติอยู่ที่กายเนี่ยมันมั่นคงและมันนาน ทำได้นาน เวลาเราเผลอไปคิดปรุงแต่ง บางทีเราเผลอคิดไปเนี่ย เรานึกได้ว่าเราเผลอ แต่เรากลับไม่ถูกมีไหม ไม่กลับไปรู้ว่ามันเผลอแล้วจะเริ่มต้นตรงไหนดี แต่ถ้าใครมีสติอยู่กับกายเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะมีที่กลับจะกลับถูกที่ กลับบ้านได้ถูก แล้วมันอยู่กับปัจจุบันได้ง่าย ธรรมะจะเกิดขึ้นเนี่ย เขาเรียกว่าญาณขั้นต้นๆเนี่ยเขาเรียกเห็นรูปเห็นนาม ญาณเห็นรูปเห็นนามเนี่ย มันจะเริ่มจากการดูกายเคลื่อนไหวนะ ดูกายเคลื่อนไหว จะเห็นรูปนามได้ง่าย อันนี้เป็นธรรมะต้นๆเพราะฉะนั้นอยากให้เราฝึกทำให้เป็นการฝึกสติเนี่ยไม่ต้องไปรู้อะไรมากไม่ต้องใช้ความคิด ถ้ามีความคิด ไม่ใช่สติ <laughs> สติไม่คิดนอกจากคิดด้วยสติ แต่ขณะปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องคิดเอาสติ เอาความรู้ตัวก่อน ไม่ต้องหลับตาก็ได้ ลืมตานี่แหละ เพราะว่าอยากจะปฏิบัติให้มันสอดคล้องกับชีวิตปัจจุบัน เพราะปัจจุบันเนี่ยเราขับรถเราไม่ได้หลับตา <laughs> เราทานข้าวไม่ได้หลับตา เดินข้ามถนนเนี่ยโอ้โหยิ่งไม่ต้องหลับตาอย่าง ให้สอดคล้องกับการใช้ชีวิต แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรช้าๆ เกินกว่าปกติของชีวิตเรา ทำตามธรรมดา ธรรมดาใช้ชีวิตแบบธรรมดา ทุกอย่างให้สอดคล้องกับธรรมชาติที่สุดเลย เพียงแต่เพิ่มความตั้งใจที่จะรู้ตัวไว้อย่างเดียว ให้รู้แบบสบายๆง่ายๆไม่ต้องที่จะไปใช้ความคิดอะไรรู้ไปตรงๆอย่างเงี้ยรู้สึกตัวไปตรงๆอย่างเงี้ย ง่ายๆความอัศจรรย์การเจริญสติก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่ จากคนที่มีความทุกข์มากกลายเป็นคนมีทุกข์น้อย อันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ ไม่ต้องเหาะเหินเดินอากาศ <laughs> ถ้าเหาะเหินเดินอากาศได้เนี่ยยังมีทุกข์อยู่นี่ไม่มีประโยชน์อะไร แค่นี้ เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติเนี่ยทำแบบสบายๆรู้เบาๆนิ่มๆอย่าไปเพ่ง จิตถ้าเพ่งมากเกินไปเนี่ยมันถูกใช้งานแล้วมันจะเครียด เราเคยดูทีวีที่ตอนที่มันตื่นเต้นไหม มันกำลังจะยิงประตูอยู่แล้วหรือนางเอกกำลังหนีโจรเนี่ยโอ้โหใจจะเครียดโฟกัสเป็นหนึ่งอยู่กับทีวีเลย ตอนนั้นรู้ไหมว่าใจเราเป็นทุกข์ แต่พอตัดโชะเป็นโฆษณาโอโล่งไปที การเจริญสติก็ให้เหมือนอย่างกับดูโฆษณาทำสบายๆเล่นๆแต่มันรู้เรื่องนะดูโฆษณารู้เรื่องไหมบางทีมันได้รสชาติ มันรู้เรื่อง การฝึกสติก็เหมือนกัน อย่าให้ผิดปกติให้รู้สบายๆเบาๆอย่าไปเพ่งอย่าไปบังคับ เขารู้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ที่ว่าเราให้สิทธิกับสติก็ เขามีความสามารถแค่นั้นก็พอใจในแค่นั้น แล้วต่อไปเขาจะพัฒนาขึ้นเอง การพลิกมือก็ดีการกำมือก็ดีการถูนิ้วมือก็ดีเนี่ย เป็นการฝึกสติ เป็นการปฏิบัติบูชา เขาเรียกว่าอะไร สัมปชัญญะบัพพะคืออิริยาบถย่อยๆ ทีนี้เราก็ใช้ได้ทั้งวันเลย การแปรงฟันอย่างรู้สึกตัวเห็นไหม แปรงฟันรู้สึกตัวเนี่ยอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันมีความสุข แปรงกระทบกับเหงือกอย่างรู้สึกตัวเนี่ยโอ้มีความสุขบางทีฮัมเพลงออกมา การทานข้าว เราเคยมีสติอยู่กับการทานข้าวไหม บางคนทานข้าวไปเนี่ยคิดโครงการต่างๆ เขาเรียกกินโครงการ กินโครงการจนจบโครงการข้าวไม่หมดชาม ขาดความสุขอยู่กับการทานข้าว ไม่รู้รสอาหารเลย อาหารหมดชามแล้วเนี่ยโอ้ไม่รู้รสชาติเป็นยังไง เนี่ยเพราะขาดสติขาดปัจจุบัน การอาบน้ำการเดินการใช้ชีวิต ถ้าอยู่กับปัจจุบันแล้วเนี่ยปัญหาไม่ค่อยเกิดขึ้น ที่จริงเนี่ย ทุกข์ในปัจจุบันเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้ว เราไปเอาทุกข์อดีต เข้ามาครอบงำปัจจุบันเนี่ยมันจะทุกข์มากอีก เพราะเรื่องอดีตเนี่ยขอให้มันผ่านไปก่อน ให้ผ่านไปอย่าไปคิด ถ้าคิดถึงเรื่องอดีตขอให้คิดมาเพื่อที่จะเป็นครูสอนเรา ถ้าคิดมาแล้วทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ยนอนแต่ดีกว่า การนอนยังมีประโยชน์กว่าใช่ไหม แล้วเรื่องปัจจุบันเนี่ยเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า พอแล้วส่วนอนาคตนั้น รอไว้ก่อน เอาไว้แก้ปัญหาเมื่อเวลาเราเจอกัน บางครั้งเนี่ยอนาคตต้องทิ้งเอาไว้ก่อน เพราะเราแก้ปัญหาในปัจจุบันไม่ได้ เรื่องอนาคตทิ้งไว้ก่อน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ให้ถูกต้อง แล้วอดีตเนี่ยมันก็จะดีไปเอง ดีเพราะว่าวันนี้เราทำดีแล้ววันนี้ก็กลายเป็นเมื่อวาน ยิ่งนานวันนี่อดีตนี่มันจะลบล้างหายไปเลย ใครก็ตามที่มีความทุกข์ความเศร้าที่เกิดจากอดีตเนี่ยอย่าไปคิดถึง ถ้าคิดถึงเมื่อแล้วก็กรรมเก่าส่งผลทันที กรรมเก่าเกิดขึ้นจากความคิดที่เราคิดขึ้นมา คนที่เคยบอกว่า มีแผลในดวงใจเวอะหวะ นั่นแผลจากอดีต แต่ถ้าอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ แผลเหล่านั้นเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้ ดังนั้นการฝึกสติเนี่ยให้อยู่กับปัจจุบันเข้าไว้ แก้ปัญหาปัจจุบันก่อน การเจริญสติเนี่ยเราไม่ต้องเอาสมาธิมาก เราเอาความแค่รู้ตัวธรรมดาธรรมดา เราไม่ต้องการให้มันมีความสงบ ต้องการให้รู้สึกอาจจะรู้น้อยๆก็ใช้ได้ เมื่อรู้บ่อยๆเนี่ยเขาก็จะตื่นแล้วก็เด่นไปเอง ไม่ใช่จับให้มันขั้นให้ตายการปฏิบัตินะไม่ใช่พอรู้สึกไม่ใช่รู้แบบนี้แบบติดรู้แบบแตะแตะ ค่อยๆถาก ถากถากไป ไม่ใช่สมาธิสมาธิก็จริงก็ถูกต้องแต่สมาธิเนี่ยมันจะทำให้มันสงบ บางคนสงบแล้วมันแข็งทื่อ เหมือนก้อนหินก็เลยหินทับหญ้า กิเลสต่างๆนิสัยต่างๆของเราจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะถูกสมาธิมันสยบเอาไว้ หินทับหญ้า แต่ถ้าเราเผลอไปแล้วก็เวลาโกรธเนี่ยโหคนมีสมาธิมากเนี่ยโกรธหนักแน่น เขาจะเรียกว่าสมาธิขี้โกรธสันโดษขี้ขอ เพราะสมาธิมันกดทับเอาความโกรธไว้ ถึงเวลามันระเบิดออกมาเนี่ยมันไม่ทัน แต่สตินี่ไม่มีการห้ามอะไร สติไม่ห้ามอะไรทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดแต่ว่าให้เรารู้ให้หมด การฝึกสติเมื่อกี้เนี่ยที่เรายกมือเนี่ย ไม่ห้ามนะ ไม่ห้ามความคิด ไม่ห้ามความง่วง แต่ให้มีสติคอยรู้มัน เรารู้มันมันอาจจะไม่หายง่วงก็ได้ เรารู้มันอาจจะไม่หายคิดก็ได้ก็ไม่เป็นไร เมื่อรู้บ่อยๆรู้บ่อยๆสติมันเจริญมากๆเนี่ยสิ่งนั้นมันจะดับไปทันทีเลย นี่แสดงว่าคุณภาพของสตินี่ดีมาก ดังนั้นการฝึกบ่อยๆถือว่าเป็นประสบการณ์ ลืมตาฝึกไว้ก่อน แต่ว่าไม่ได้บังคับว่าหลับตาไม่ได้หลับก็ได้ลืมก็ได้ จะหลับจะลืมไม่เกี่ยวมันเกี่ยวที่ว่าเราลืมแล้วรู้ตัวไหม เราหลับแล้วเรารู้ตัวไหมเอาความรู้ตัวทั่วพร้อมเป็นหลัก หลับตาจะนอนจะนั่งได้ทั้งนั้น แต่ภาวะนั้นเรารู้ตัวไหม ผมเคยทำแล้ว หลับตาโอ้โหหลับตาแล้วมันหลับใน หลับตาแล้วหลับในขนาดงูเลื้อยมาบนมือนะนอนทำงูเลื้อยบนมือไม่รู้สึกนะลืมตามาโอ้โหจะเอ๋กับงูเลย พอดีมันไม่ใช่งูพิษเนี่ย มันอันตรายที่หลับตาเนี่ย การหลับตาทำให้มันหลับในแล้วมันก็มันทำให้เกิดภาพนิมิตหลายอย่าง นั้นลืมตาในธรรมชาติที่สุดเลยปล่อยตามธรรมชาติซะแล้วทำเป็นจังหวะเนี่ยมันช่วยได้ เราอยากจะมีสติทั้งวันเนี่ยเราทำเคล็ดลับแบบนี้มาสิ ใช้ชีวิตแบบเป็นจังหวะมั้งสิ เขาเรียกจังหวะชีวิตนี่โอ้โหดีนะ ผมเองนี่ความพิการนี่บังคับ ทำให้ทำอะไรให้เป็นจังหวะ ถ้าผิดจังหวะเนี่ยมันจะพลาดทันทีเลย การจะลุกการจะตะแคงการจะหยิบ มันจะเป็นจังหวะจังหวะ แล้วทำให้สติเนี่ยมันเติมได้เป็นจังหวะจังหวะ ถ้าผิดจังหวะนี่เราแสดงว่าเราขาดสติแล้ว เวลาเราทำอะไรลองทำดูดิเดินไปประตูปั๊บหยุดสักนิดนึงแล้วค่อยเปิดประตู เห็นไหม การหยุดแต่ละครั้งเนี่ยมันช่วยทำให้สติมันเกิด แล้วมันตัดความเคยชินของเรา ซึ่งเขาว่ามาเราต้องว่าไปเนี่ยเราหยุดจังหวะซะก่อนแล้วค่อยว่าทีหลังก็ได้ บางทีว่าหยุดปั๊บนี่มันไม่ว่าอะไรก็ได้นะ จังหวะชีวิตที่สำคัญมาก แต่เวลาเดินจะเป็นจังหวะนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นลำบงเท่งปะเท่งปะ เดินจะไม่ต้องเป็นจังหวะเดินตามธรรมดาธรรมดาแต่การใช้ชีวิตเนี่ยเดินหยุดสักนิดนึงแล้วค่อย จังหวะนี้เป็นการตัดความเคยชินของเราและสติมันเกิดด้วย บางทีเราทำไปแล้วโอ้โหเราไม่น่าทำไปเลยเพราะเราขาดจังหวะชีวิตลองทำเป็นจังหวะดูบ้างเนี่ย การต่อเนื่องที่เป็นจังหวะเนี่ย ทำได้ทั้งวันเลย